สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ Dao เองค่ะ คุณมีเมนูในดวงใจไหมคะ ส่วน Dao มีอยู่เมนูหนึ่งนะ เป็นในหลายๆ หนึ่งในหลายๆเมนูแหละ ที่เราเนี่ยนะคะ ชอบรับประทานมาตั้งแต่เด็กๆเลย ตอนนี้เราก็ พอวันหนึ่งพอมาทาน Ketogenic Diet นะคะ ซึ่งเขาจะทานคาร์โบไฮเดรต ซึ่งมีปริมาณที่น้อยมาก แล้วก็เปลี่ยนนะคะ มาทาน Low Carbohydrate and High Fat นะคะ อันนี้เราก็ยังติดนิสัยเกี่ยวกับการทานแป้งน้อยอยู่นะคะ หรือทานคาร์โบไฮเดรตน้อยๆเนี่ย นี่แล้วก็เมนูประจำใจที่เราชอบทานทุกวันเลยนะคะ อย่างโจ๊กหมูค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทานจนวันหนึ่งก็มาพบวิธีการทำโจ๊กด้วยไข่ขาวค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชักชวนนะคะ สาวๆ หรือใครๆก็ตามนะคะ ที่ชอบดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ชอบทานโจ๊กเหมือนกัน เราก็จะใช้ไข่ขาวนี่ค่ะ ในการทดแทนข้าวนะคะ ที่เคี่ยวเป็นโจ๊ก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำโจ๊กไข่ขาวเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ไป ดูวิธีการกันเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มวิธีการทำโจ๊กไข่ขาวนะคะ เราเนี่ยมารู้จักก่อนนะคะว่าขอไข่อยู่ในเล้าของเราเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างค่ะ ข้อดีของไข่ขาวก็คือไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ เป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่รักสุขภาพ เหมาะกับกลุ่มคนที่มีไขมันในเส้นเลือดสูง คนที่เป็นเบาหวานหรือเป็น โรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ เพราะในไข่ขาวเนี่ยก็จะมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส โฟเลต ซีลีเนียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารดีๆมากมายเลยนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะเลือกทานไข่แดงหรือไข่ขาวนะคะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือทานไข่ทั้งฟองเลยนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับร่างกายของเราค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำโจ๊กไข่ขาวกันนะคะ อยากทราบเลยสิคะว่ามันให้พลังงานกับร่างกายเราเท่าไหร่ และเมื่อทราบกันแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันก่อนค่ะ แต่ไข่แดงของเรานะคะ ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราเก็บทิ้งไว้ก่อน ในครั้งนี้ Dao ใช้ไข่ทั้งหมด หก ฟองค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็มาหมักหมูค่ะ น้ำปลา อิริทอล พริกไทยค่ะ คลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมทั้งหมดน่ะให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้านะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ไปต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาหมูที่เราหมักไว้เนี่ยลงไปต้มนะคะ เพื่อทำเป็นน้ำซุปในการที่จะทำโจ๊กไข่ขาวของเราค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะขุ่นไม่น่ารับประทานนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ตักหมูออกนะคะ ตักหมูพักทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ใช้น้ำเมื่อกี้ค่ะ มาทำกับไข่ขาวที่เราเตรียมไว้ทั้งหกฟองนั้นนะคะ ค่อยๆเคี่ยวนะคะ อย่าพักทิ้งไว้นานนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ ก้นหม้อจะไหม้ ไข่ขาวก็จะมีกลิ่นเหม็นไหม้ ซึ่งไม่น่ารับประทานเลยนะคะ เพราะเราอะเคยได้บทเรียนอันนั้นมาก่อน ก็เลยเตือนไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จัดเลยค่ะ เอาหมูเมื่อกี้นะคะ ที่เราทิ้งไว้เนี่ยวางโรยบนหน้าโจ๊กไข่ขาวของเราค่ะ หรือบางคนน่ะอาจจะชอบทานตับหรือทานไส้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย อันนี้เราไม่ได้จำกัดค่ะ จำนวนหมูเราก็ไม่จำกัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาไข่แดงเมื่อกี้ค่ะ ที่เราพักทิ้งไว้นะคะ ค่อยๆวางนะ เดี๋ยวไข่แดงจะแตกค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็โรยด้วยต้นหอม ผักชี พริกไทย แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ สามารถที่จะเป็นโจ๊กเด็กเท่านั้นล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทราบวิธีการทำโจ๊กไข่ขาวแล้ว ไว้ครั้งหน้าเราพบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ